สวัสดีครับทุกท่าน ในวันนี้ก็กลับเข้าสู่คลิปในเรื่องของ TensorFlow และ Keras อีกหนึ่งครั้งนะครับ ในวันนี้เนี่ยผมจะพาทุกท่านนะครับ มาดู ผลของ drop out นะครับ ในการที่จะเพิ่มตัว accuracy ของ network นะครับสำหรับคำถามวันนี้ก็คือการใส่ drop out ไปเนี่ยจะสามารถเพิ่ม accuracy ได้หรือไม่ อันนี้ก็คือเราไม่ได้พูดถึงในแง่ของ regularization นะครับ ตัว drop out เนี่ยมันจะทำให้เกิดสิ่งที่เรียกว่า noise นะครับที่อยู่ใน network ถูกไหมฮะ เมื่อมันเกิด noise เนี่ยมันสามารถทำให้เกิดมี regularization effect ได้นะครับ คล้ายๆกับการทำ batch normalization นะฮะ แต่ในที่นี้เนี่ยเราจะพูดในเรื่องของ accuracy กันอย่างเดียวเลยนะครับ ว่าตัว drop out เนี่ยสามารถที่จะเพิ่ม accuracy ได้จริงหรือไม่นะครับ เรามาดูกันครับในโค้ดที่ผมเตรียมไว้ เรามาดูตัวโค้ดกันก่อนนะครับ ว่าตัวโค้ดเนี่ยมันมีการทำงานอย่างไรนะครับ ก่อนที่เราจะไปดูผลของ drop out กัน ในโค้ดนี้ก็เป็นโค้ดการทำงานของ Neural Network นะครับ ผมได้ใช้ข้อมูล MNIST นะครับกับ Deep Neural Network นะครับ สังเกตว่าไม่ได้ใช้เป็นตัว Convolutional Neural Network นะครับ ผมใช้แค่ Deep Neural Network มาในการที่จะเอามาคำนวณ drop out ให้ท่านได้ดูกันนะครับ อันนี้นะครับ อันแรกเนี่ยก็คงไม่ อธิบายอะไรมากแล้วนะครับ เรามีการ import ตัว TensorFlow as TF from TensorFlow ผม import ตัว Keras เข้ามานะครับ เมื่อ import ตัว Keras เนี่ยเราสามารถจะใช้คำสั่งของ Keras ได้เหมือนกับการโหลด Keras Library ปกติเลยนะครับ เนื่องจากตัว Keras เนี่ยเป็นส่วนประกอบหนึ่งของ TensorFlow อยู่แล้วนะครับ นอกเหนือนิดนึงนะครับ ในกรณีที่เราจะใช้ Keras เนี่ยมันก็มี 2 วิธีใช่ไหม คือเราโหลดตัว Keras ซึ่งเป็น library นอกใช่ไหมครับ Keras เนี่ยมันก็เป็น library ส่วนตัวของมันที่มันสามารถจะใช้ infrastructure อื่นๆ ได้ที่นอกเหนือจาก TensorFlow ถูกไหม แล้วเราก็เอามาใช้กับอีกแบบหนึ่งก็คือการ import ตัว Keras นะครับเข้ามาในตัว โน้ตบุ๊กของเราโดยการ import มาจากตัว TensorFlow เอง ในที่นี้นะครับผมแนะนำให้ท่านใช้การ import Keras จากตัว TensorFlow นะครับ เนื่องจากมันมี compatibility กับตัว TensorFlow ค่อนข้างมากกว่าการที่เราจะไปใช้ Keras ซึ่งเป็น library แยกเดี่ยวนะฮะ โอเค อันนี้เมื่อเราโหลด Keras มาแล้วเราก็สามารถใช้ library ของ Keras ได้นะครับ ในวันนี้เนี่ยผมจะใช้การ preprocessing data โดยใช้ library ของ Keras นะครับ มาดูว่ามันง่ายขนาดไหนนะ อันนี้เนี่ยเรามาดูนะครับ อย่างแรกเราก็โหลดตัว MNIST ใช่ไหม MNIST เท่ากับ Keras dataset MNIST นี่ก็คือโหลด MNIST มา หลังจากนั้นเราก็ใช้ mnist.load data นะครับ ก็โหลดมาเป็น x train y train x test y test อันนี้ก็จะไม่ลงละเอียดมากนะครับ แค่การโหลด Data ธรรมดา อันดับต่อมาเนี่ยผมมาทำการ preprocessing data นะครับ ซึ่งการ preprocessing data เนี่ยก็มีการ preprocessing data 2 ตัวถูกไหม ก็คือตัว MNIST data แล้วก็ one hot encoded data นะครับ ก็คือ y ตัว y นั่นเองใช่ไหมครับ เพราะ y ที่เราโหลดมาจากตัว MNIST เนี่ยมันจะเป็นตัวเลขตั้งแต่ 0 1 2 3 4 5 มาถูกไหม ดังนั้นเนี่ยถ้าเป็นตัวเลขอย่างนี้เราไม่สามารถจะ feed network ได้ใช่ไหมครับ เราต้องแปลงตัวเลขที่เป็นเลข0เลข1ถึงเลข9เนี่ยให้กลายเป็น one hot encoded ใช่ไหมครับ ก่อนที่เราจะไปใส่ตัว network นะฮะ อันนี้เนี่ยในตัว MNIST data เนี่ยนะครับ เราก็ทำการ โหลดมาแล้วก็ทำการ reshape ใช่ไหมครับ ตัว x train เนี่ยเรา reshape x train ให้กลายเป็น 60,000 entry ก็คือตัว MNIST data นี่มี 60,000 ตัวใช่ไหมครับ784 ก็เท่ากับ 28คูณ28 ถูกไหมเพราะว่าตัว dimension ของตัว MNIST data เนี่ยมีค่าเท่ากับ 28คูณ28 นะฮะหลังจากนั้นเนี่ยเราก็เปลี่ยน type เป็น float 32 ใช่ไหมครับ เพราะเวลาเราเอาไปหาร 255 เพื่อ preprocessing data ต่อเนี่ยมันจะสามารถให้กลายเป็น float 32 ได้นะครับ อันนี้ก็เหมือนกันสำหรับ test นะครับ เราก็ทำเหมือนกันนะครับทำการ reshape แต่ test เนี่ยมันมีแค่ 10,000 ตัวเนาะตรงนี้เราก็ reshape แค่ 10,000 นะครับแล้วเราก็ cast type ให้เป็น float 32 ส่วนหลังจากนั้นเนี่ย เนื่องจาก Data ที่โหลดมาจำได้ใช่ไหมครับว่า MNIST Data เป็นตัวเลขใช่ไหมครับ ตัวเลขในแต่ละจุดเนี่ยจะถูกพลอตด้วยตัวเลขตั้งแต่0ถึง255 ซึ่งเราไม่สามารถที่จะเอาตัวเลข0ถึง255เนี่ยเข้าไปใส่ไปใน network ได้ถูกไหมเพราะมันจะทำให้เกิดการ explosion ของ activation function ใช่ไหมครับ ดังนั้นเราต้องทำการ preprocessing data โดยการเปลี่ยนเลข0ถึง255 ให้เป็นเลข0ถึง1ก่อนนะครับ วิธีทำก็ง่ายๆนะฮะ ก็คือการ x train หารด้วย 255 ตรงนี้ x test ก็หารด้วย 255 อันนี้จบครับ ง่ายมากเลยนะครับอันดับต่อมาเราก็ทำการ one hot encode label นะครับ อย่างที่ผมบอก label เนี่ยมันถูกโหลดมาด้วยเป็นตัวเลขตั้งแต่อะไรครับ 0 1 จนถึง 9 ถูกไหม ดังนั้นเนี่ยเราใช้ตัว library ของ Keras นะครับ ผมใช้ Keras นะครับ แล้ว utility to categorical ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวฟังก์ชันที่จะสามารถแปลงตัวเลขที่อยู่ในรูปของ 0 1 2 3 เนี่ยนะครับ ให้กลายเป็น one hot encoded data ได้นะครับ อันนี้นะครับก็คือเราใส่ไปว่าเราจะเอาตัวเลขที่มาแปลงก็คือ y train นะครับ หลังจากนั้นเราแปลงเป็น 10 category นะฮะ ง่ายๆเลยนะฮะ y test เราก็ทำเหมือนกันนะครับ อันนี้ถ้าใครอยากดูรายละเอียดก็สามารถไป search ดูในคู่มือของตัว Keras ได้นะครับ เขามีการลงรายละเอียดไว้ค่อนข้างเยอะนะครับ ในตัว library ของ Keras เองนะฮะ ผมจะไม่ลงรายละเอียดตรงนี้นะครับ หรือถ้าใครสนใจในเรื่องของการ one hot encoding data ผมได้ทำคลิปวิดีโอในเรื่องของ one hot encoded data เอาไว้แล้วนะครับ ในชุดของเรื่องการ preprocessing data นะครับ แล้วก็ machine learning พื้นฐานนะฮะ ไปหาอ่านหาฟังได้นะครับ โอเค อันดับต่อมาเนี่ยเราก็ build model วิธีการ build model ของผมใช้วิธีการ model subclass technique ผมได้สอนมาแล้วนะครับ ว่าการ build model ของ TensorFlow 2.0 เนี่ยมันมีหลัก 3 อย่างใช่ไหมครับ อย่างแรกก็คืออะไรครับ sequential ใช่ไหมการใช้ฟังก์ชัน sequential อันที่ 2 ก็คือ functional API อันที่ 3 แบบที่ดีที่สุดที่ผมใช้บ่อยที่สุดก็คือวิธีการ subclass นะครับ เราจะ subclass มาจาก Keras model หลังจากนั้นเราก็ add layer ไปง่ายๆอย่างนี้เลย และที่นี้เนี่ยครับผม add เป็น dense layer 2 อันนะครับ ก็คือชั้นนี้มี 128 อีกชั้นหนึ่งเป็น 128 ก็คือมี dense 1 กับ dense 2 นะครับ ส่วน dense 3เนี่ยเป็น output layer output layer ก็คือจะเป็น layer ที่ไป predict ถูกไหมครับ มันจะต้องมีทั้งหมด 10 ตัวใช่ไหมเพราะเรา one hot encoding data เป็น 10 ตัวใช่ไหมเราก็ใช้ dense ตรงนี้เป็น 10 activation function ก็คือเป็น softmax ใช่ไหมครับ เนื่องจากเป็น layer สุดท้ายนะครับ ก่อนที่จะมีการ predict เราใช้ softmax นะฮะ จะไม่ลงรายละเอียดนะครับ เพราะพูดไปละเอียดมากแล้ว อันนี้ก็คือทบทวนกันเฉยๆนะฮะ เราสร้างโมเดลด้วยวิธีการเขียนโมเดลเท่ากับ DNN classification นะครับ หลังจากนั้น compile model ผมใช้ optimizer ง่ายๆนะครับ SGD SGD ก็คือ gradient descent ธรรมดานะครับไม่ได้มีการปรับแต่ง ไม่มีการ optimization ใดๆ หลายๆคนบอกทำไมไม่ใช้ Adam อันนี้เป็นการ demonstrate ง่ายๆนะครับ ดังนั้นผมใช้แค่ gradient descent ธรรมดานะครับ ถ้าอยากใช้ Adam ก็ใช้ได้นะครับ ลองเปลี่ยนกันดูนะฮะ ต่อไปก็คือเป็น categorical entropy นะครับ ก็คือเป็น loss function นะครับที่เราจะใช้ metric ก็เป็น accuracy มาดูคำสั่ง model fit นะครับ อันนี้คือการ compile model นะฮะ ต่อไปเนี่ยเราจะมา train นะครับ train เนี่ยเราก็จะใช้คำสั่ง model fit นะฮะ model fit เราก็จะใส่ไปครับ x train y train นะครับ แล้วก็ใส่ batch size นะครับ ว่าเราจะ fit ข้อมูลทีละเท่าไหร่นะครับ ใส่จำนวน epoch ก็คือกี่ epoch นะครับ verbose ก็คือให้มันแสดงผลลักษณะนี้ เรามาดูกันหนึ่งที่ผมอยากจะสอนนะครับ validation split validation split คืออะไรครับ อันนี้เดี๋ยวปรับไปหน้าใหญ่ก่อน สมมุติว่าเรามีข้อมูลนะครับ เป็นข้อมูลชุดหนึ่งนะครับ จริงๆ แล้วเนี่ยในการทำ network เนี่ยเราจะต้องมีการแบ่งข้อมูลเนี่ยออกเป็น 3 แบบ ก่อนหน้านี้ที่ผมเคยสอนนะครับ ผมมีการแบ่งข้อมูลออกเป็นแค่ train set กับ test set ถูกไหมครับ แต่ในความเป็นจริงเนี่ยมันจะต้องมีอีกชุดหนึ่งที่เรียกว่า validation set อ่ะแล้วมันคืออะไรครับ validation set validation set ก็คือเป็นเซตที่เราจะสามารถนำเอาข้อมูลตัวนี้นะครับ ไป test การทำงานของ network หลังที่เรา train นะฮะ แล้วไปปรับแต่งตัว hyper parameter นะฮะ เช่น batch size นะครับ learning rate นะครับ เราจะไม่เอาตัว test set นะครับ ไปทำการปรับแต่งตัว hyper parameter นะครับ แต่เราจะเอา test set มา test สุดท้ายก่อนที่เราจะเอาโมเดลนั้นไป production นะฮะ ดังนั้นเนี่ย ถ้าเกิดสมมุติว่าท่านทำ network จริงจังนะครับ ท่านต้องแบ่งเป็น 3 อันนะครับ ก็คือ training set ใช่ไหมครับ ก็คือข้อมูลที่เอาไปฝึกตัว Data 2 ก็คือตัว validation set นะครับ 3 ก็คือ test set นะครับ วิธีการใช้ก็บอกไปแล้วเนาะเรามาดูโค้ดกันนะครับ อันนี้เนี่ยเห็นไหมครับว่าผมใส่คำว่า validation split ไปเท่ากับ 0.0 0.2 นะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากที่เราใส่ 0.2 ไปก็คือ สังเกตไหมครับว่าตอนแรกเนี่ยเรามี x train นะครับอยู่ที่ 60,000 ตัวถูกไหม ดังนั้นเนี่ยหลังจากที่เราเอา x train เนี่ยนะครับไป 60,000 ตัวแล้วเนี่ยไปใส่เข้าตัว training ใช่ไหมครับ โดยใช้คำสั่ง model fit มันจะถูกแบ่งข้อมูลออกไปนะครับเท่าไหร่ 0.2 นะครับ 0.2 นี่คือประมาณ 20%นะครับ เอาไปใช้ในการที่จะทำเป็น validation เมื่อเราได้ validation ตัวนี้ไปทำการทดสอบตัวโมเดลแล้วเนี่ย มันจะเกิดค่า accuracy อีกตัวหนึ่งก็คือเป็น validation accuracy ออกมาในตัวตารางที่เรา train ดูนะครับ เห็นไหมครับ อันสุดท้ายเห็นไหมมันจะมี accuracy ตัวนี้ก็คือเป็น accuracy ของอะไรครับ ของ test set ถูกไหมครับ ส่วน validation ตัวนี้ก็คือเป็น accuracy ของ validation set นะครับ ดังนั้นเนี่ยเราก็สามารถจะใช้ค่า 2 ตัวนี้ในการปรับจูนตัว hyper parameter พวก batch size epoch พวกนี้ได้นะครับ โดยไม่ต้องไปยุ่งกับตัว test set แล้ว test set ไว้ทำอะไรล่ะครับ test set เนี่ยก็เอาไว้สุดท้ายนี่เอง เอาไป test accuracy นะครับ ในช่วงสุดท้าย โอเค อันนี้คือการอธิบายโค้ดนะครับ ก็ไม่ยากนะครับ ง่ายๆ เป็นแค่ deep neural network เรากลับมาสู่ประเด็นกันครับ กับคำถามที่บอกว่า drop out เนี่ยจะสามารถใช้ในการเพิ่ม accuracy ได้หรือเปล่านะครับ ถ้าใครเรียนตัว neural network กับผมเนี่ย จะสังเกตได้ว่า drop out เนี่ยมันเป็นตัวหนึ่งในที่อยู่ในอะไรครับ regularization ใช่ไหมครับ regularization เนี่ยมันเกิดเอฟเฟกนี้ได้ขึ้นมาได้นะครับ ก็เนื่องจากตัว drop out เนี่ยมี noise ใช่ไหมครับ อีกอย่างหนึ่งทำให้เกิด regularization ก็คืออะไรครับ ก็คือ batch normalization นะครับ เนื่องจาก mean และ SD ที่เอาไปคิด batch normalization เนี่ยมีการทำไปที่ตัวอะไรครับ batch แต่ละ batch แต่ละ batch ดังนั้นก็มี noise เหมือนกันนะครับ ถ้าใครไปอ่านนะครับหนังสือเกี่ยวกับเรื่อง drop out เนี่ยจะพบว่าตัว drop out เนี่ยในหนังสือเนี่ยเขาก็จะบอกว่ามันสามารถที่จะเพิ่ม accuracy ได้นะฮะวิธีการเพิ่ม accuracy ก็คือเวลาการทำงานของ drop out เนี่ยมันก็จะไปดึง neuron ออกใช่ไหมการดึง neuron ออกเนี่ยจะทำให้ตัว neural network ของเราเนี่ยไม่ไปผูกติดความสามารถกับ neuron ตัวใดตัวหนึ่ง เนื่องจากมันถูก drop ตลอดเวลา สิ่งที่ตามมาก็คือตัว network ของเราเนี่ยจะถูกบังคับให้ไปหา feature อื่นนะครับ โดยการวิ่งผ่าน neuron ตัวอื่น ดังนั้นเนี่ยเมื่อไปหา feature อื่นเนี่ย accuracy มันถึงเพิ่มขึ้น อันนี้คือเอฟเฟกอีกอย่างหนึ่งของ drop out นะครับ โดยสรุป drop out เนี่ยก็มีเอฟเฟกอยู่ 2 อย่างใช่ไหม อันแรกคือ regularization effect ก็คือลด overfit อันที่ 2 ก็คือในเรื่องของการเพิ่ม accuracy คำถามวิดีโอนี้ก็คือเราใช้ drop out ในการเพิ่ม accuracy เนี่ยผลของมันจะเยอะขนาดไหนนั่นเองนะครับ อันนี้ก็คือคำถามที่ผมจะมาตอบในวิดีโอนี้ โอเค เราไปดูโค้ดกันครับผม อันนี้ก็คือโค้ดตัวเดียวกับเมื่อกี้เลยนะครับ แต่ผมเนี่ยมีการ add drop out วิธีการ add drop out ก็คือเราใส่ตัวนี้ใช่ไหมครับ อันนี้ก็คือเป็นคลาสที่เราทำ subclass ใช่ไหม เราใส่ตัว drop out 1 ใช่ไหมครับ โดยการ import ตัว drop out มาจาก tf keras layer นะครับ แล้วก็ drop out 0.2 เนี่ยคือเป็นเปอร์เซ็นต์ที่ neuron จะถูก drop ถูกไหม ในที่นี้เราก็จะ drop ไปประมาณ 20%ในแต่ละ iteration นะครับ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ drop out 2 tf keras layer drop out 0.2 นะครับ อันนี้นะเราจะใส่ drop out หลังจากนั้นเราก็มา call ใช่ไหมครับ ก็ใส่ self drop out ไปที่หลังต่อ dense 1 กับ dense 2 นะครับ อันนี้ก็คือการใส่ drop out เห็นไหมวิธีการใช้โมเดล subclass เทคนิคเนี่ยมันง่ายมากเลย หลังจากนั้นก็เหมือนกันเลยนะครับคำถามของเราก็คือตัว drop out เนี่ยสามารถจะเพิ่ม accuracy โดยวิธีการดึงแล้วก็หา feature เพิ่มได้หรือเปล่านะครับ เรามาดูกัน อันนี้เนี่ยคือ ตัวที่ไม่มี drop out นะครับก็คือ non drop เรามาดูกันก่อนครับ หลังจากที่ผม train ไปทั้งหมด 100 epoch ก็คือ 100 รอบนะครับ โดยใช้ batch size เท่ากับ 128 นะฮะ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คืออย่างแรกก็คือครับ เรามาดู accuracy ตัวนี้ accuracy ตัวนี้อย่างที่ผมบอกมาแล้วใช่ไหมครับ มันก็คือ accuracy ของtraining set ถูกไหมครับ accuracy ตัวนี้คือ accuracy ของ validation set จะสังเกตได้ว่า accuracy ของ training set เนี่ยได้ 98 นะครับ 98.77% นะครับ ส่วน accuracy ของvalidation set จะได้ 98 จะได้ 97.12% สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรครับ อันนี้ชัดเจนใช่ไหมครับว่าเกิด overfitting ใช่ไหม overfitting ก็คือภาวะที่ accuracy ในตัว training set นะครับสูงกว่า validation set หรือ test set นะครับ เนื่องจากตัว network ของเราเนี่ยมันไปดึงอะไรครับ noise ที่อยู่ใน data ถูกไหมอันนี้เมื่อเรามาทำ validation เนี่ยหรือว่าทำ evaluation ขั้นสุดท้ายด้วย test set เนี่ยจะพบว่าได้ 97.31%นะครับ อันนี้เนี่ย network นี้ถามว่าใช้ได้ไหม มันก็ใช้ได้นะครับ แต่ว่ามันดีไหม มันไม่ดีใช่ไหมครับ เนื่องจากมันมีภาวะของ overfitting ดังนั้นข้อมูลเนี่ยจึงไม่สามารถ generalized well นะครับ อันนี้ก็คืออันที่1นะครับ ได้ 97.31%อันที่2นะครับ คือตัวที่เป็น drop out นะครับ ตัวเป็น drop out เนี่ยจะสังเกตดูบรรทัดสุดท้ายเลยครับ accuracy ที่อยู่ใน training set ใช่ไหมครับ 97.09% accuracy ที่อยู่ใน validation set 97.40%นะครับ 0.9740 เนี่ยก็คือประมาณ 97.40%เห็นไหมครับว่า drop out เนี่ยมี regularization effect ถูกไหมเมื่อมี regularization effect เนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือตัวนี้ overfitting เนี่ยน้อยกว่าอันนี้มาก ถามว่า network ตัวไหนดีกว่า ตัวนี้ย่อมดีกว่าถูกไหมครับ เนื่องจากมันไม่มี overfit นะโอเคนะครับ อันนี้คือประเด็นที่ 1 ส่วนเรื่อง accuracy ใน test set เราเป็นอย่างไร เห็นไหมครับว่า accuracy test set เนี่ยมันได้ 97.32 นะครับ ในกรณีที่มี drop out ส่วนนี้ได้ 97.31 ในกรณีที่ไม่มี drop out นะครับ เห็นไหมครับว่าตัว accuracy นี่จริงๆ แล้วณจุดสุดท้ายเนี่ยมันไม่ค่อยแตกต่างกันเท่าไหร่หรอกนะครับ ดังนั้นเนี่ยผลในการที่เรียกว่าเราจะไปดึง feature อื่นจริงๆ แล้วเนี่ยมันจะไม่ได้ชัดเจนนะครับ เหมือนกับการที่มันจะช่วยในเรื่องของ overfitting ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดเราใส่ drop out เนี่ยนะครับ เราจะหวังผลอันดับหนึ่งก็คือในเรื่องของ overfitting นะครับ การที่เราลด overfitting ได้ ดังนั้น accuracy ใน test set มันจะดีขึ้นนั่นเองนะครับ อันนี้ก็คือลด overfit ถูกไหมครับ แล้วก็ network ของเราเนี่ยก็สามารถจะ generalize กับ data ปลายทางได้ดีกว่านะฮะ แต่ถ้าเราไปหวังว่าตัว drop out เนี่ยจะสามารถเพิ่ม accuracy ด้วนๆได้เลยเนี่ย มันก็อาจจะไม่ได้ชัดเจนนะครับ เมื่อเทียบกับ การใช้ drop out เพื่อลด overfitting โอเคครับสำหรับวิดีโอนี้ก็เป็นวิดีโอสั้นๆนะครับสำหรับการทดลองนะครับในเรื่องของ drop out ผลก็ออกมาก็คือมันเพิ่ม accuracy ได้โดยผ่าน process ของอะไรครับลด overfitting ถูกไหมครับ ดังนั้น accuracy ใน test set มันก็คงจะดีขึ้น แต่ถ้าเกิดในตัวมันเองก็คือไม่ได้เพิ่ม accuracy อะไรมากมายนะครับ แต่ก็อาจจะมีบางครั้งที่มันสามารถเพิ่ม accuracy ได้ ถ้ามันมีฟีเจอร์นะครับที่สามารถที่จะดึงออกมาได้ อันนั้นก็อาจจะเป็นราย data หรือราย network ไปนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็คงประมาณเท่านี้นะครับ สนุกสนานนะครับ วันนี้ก็สวัสดีครับ